สวัสดีค่ะ SC.โอ นะคะ วันนี้โอจะมาแนะนำโปรโมชั่น Mazda 2 ค่ะ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกเลยนะคะ ว่าจะเป็นรุ่นไหน เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mazda 2 1.3 C นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นรับหน้าฝนตอนนี้ก็คือลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินรับรถน้อยแล้วนะคะ ยังได้ของแถมชุดแต่งอีกเต็มคันรถเลยค่ะ รับรถ 14,000 บาทแถมอะไรบ้างมาดูกันนะคะ โปรโมชั่นหน้าฝนของเรานะคะ แถมไปเลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันให้เลยทีเดียวค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance ให้อีก 1 ปีนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีโปรขับฟรี 70 วันให้ด้วยนะคะ ยังมีฟรีค่าแรงนะคะ ในการเข้าเช็คระยะให้อีก 10 ครั้งเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโปรโมชั่นสำหรับตัว C ของเราใช้เงินรับรถเพียง 14,000 บาทนะคะ ย้ำ 14,000 บาทค่ะ มาดูรุ่น C เริ่มต้นด้วยกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ จะไม่ได้เป็น piano black เหมือนรุ่น SL นะคะ แต่ก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ในส่วนของล้อแม็กสังเกตได้เลยสีก็จะอ่อนกว่ารุ่น SL นะคะ ถ้าเป็นรุ่น C มาที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะได้เสาอากาศนะคะ แบบนี้เลยจะไม่ได้ครีบฉลามนะคะ รุ่น C ของเราจะไม่ได้ครีบฉลาม แล้วก็มีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องมองหลังให้เหมือนกัน อันนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในรถกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูในรุ่น C นะคะ ที่เห็นชัดๆเลยที่ต่างกับตัว SL ก็คือจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ รุ่น C จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีน้ำตาล two-tone สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่ตัวนี้ยังมาเป็นเบาะ manual อยู่นะคะ ยังปรับ manual อยู่แต่ยังไม่มีเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่สังเกตเห็นชัดๆเลยก็คือแท่นชาร์จนะคะ wireless charger จะไม่มี ตัวนี้จะไม่ได้ใส่ให้ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เราเพียงแค่พกสายชาร์จมาแล้วก็เสียบที่ช่องชาร์จก็สามารถชาร์จได้เลยค่ะ Apple CarPlay ก็เหมือนกันใช้สายเสียบเพื่อเชื่อมต่อได้เลยนะคะพวกตัวคอนโซลนะคะก็จะเป็นแบบ piano black นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นหนังเหมือนตัว SL แล้วสิ่งที่ไม่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Paddle Shift นะคะ รุ่น C จะยังไม่ได้ใส่มาให้นะคะ กับตัวนี้นะคะที่หายไปก็คือจอ Active Driving Display ในรุ่น C จะไม่มีค่ะ นอกนั้นก็คือเหมือนกันหมดเลย Air Auto ก็ได้นะคะ ปุ่มพวงมาลัย Multi Function ก็ได้ขาดอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไปก็คือปุ่ม Cruise Control นะคะ รุ่น SL จะใส่มาให้ แต่ว่ารุ่น C จะไม่มีมาให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนะคะที่โอจะมาแนะนำเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะกับ Mazda 2 1.3 SL นะคะ โปรโมชั่นรุ่นที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะ คันนี้นะคะใช้เงินรับรถเพียง 17,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นตัวรองท็อปของเรานะคะ ของแถมก็จัดเต็มเหมือนเดิมค่ะฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ประกันภัยชั้น1 Mazda Premium Insurance ให้อีก 1 ปีนะคะขับฟรี 70 วัน แล้วก็ยังมีฟรีค่าแรงในการเข้าเช็คระยะ 10 ครั้งด้วยกันค่ะ โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะต้อนรับหน้าฝนดีมาก ๆ เลยลืมบอกไปว่ารุ่น SL เนี่ยราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ กับรุ่น C เนี่ยราคา 599,000 บาท มีฟังก์ชันอะไร มีออปชันอะไรที่ได้เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวโอพาดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่ารุ่น SL เนี่ยมีออปชันหรือว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมจากรุ่น C บ้าง ในราคาที่เพิ่มขึ้นมา 60,000 บาทนะคะ ตามโอมาเลยค่ะ ไฟหน้าได้เหมือนกันนะคะ ไฟ daytime ได้เหมือนกัน แต่ว่ากระจังหน้านะคะจะเป็น piano black นะคะ ดูเลยสวยงามมากค่ะ อันนี้ข้างหน้าแล้วนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นสีรมดำค่ะ ที่จะแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลย ดูข้างนอกนี่แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นครีบฉลามนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ มีเซ็นเซอร์มีกล้องให้เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ มาดูภายในนะคะว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ เบาะหนังค่ะ เป็นเบาะหนังฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะหนังไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับตำแหน่งไฟฟ้า และอีกออปชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาให้ก็คือ Wireless Charger ของเรานี่เองค่ะ อยู่ตรงนี้เลย มี Wireless Charger นะคะ มาพร้อมกับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องพกสายให้วุ่นวายกันนะคะ เวลาแบตใกล้จะหมดเราสามารถวางไปที่แท่นชาร์จ แล้วก็ชาร์จแบตได้สะดวกสบายมากนะคะ ได้แอร์ออโต้เหมือนกันได้จอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคอนโซลก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ บุหนัง แล้วก็สัมผัสนุ่มนะคะ อีกอันนึงของเราก็คือจะมี Paddle Shift นะคะ เพิ่มเข้ามาให้สำหรับในรุ่น SL จะได้ Paddle Shift นะคะ และจอ Pop Up ของเราหรือเรียกว่าจอ Active Driving Display นะคะ เพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกรุ่นไหน แต่ว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าชอบรุ่นไหนหรือจะเลือกรุ่นไหนคุ้มค่ากว่ากันนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ทักมาหาโอเลยค่ะ ที่ Line ID ตรงนี้เลย หรือว่าถ้าเกิดทัก Line แล้วไม่ทันใจโทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจของเราแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เลือก Mazda เลือก PIJITPHET ค่ะ